วันนี้สาธิตการ พ่นปุ๋ยเมลอนทางใบนะครับ ก็เราต้องเลือกเครื่องพ่นที่ มีกำลังแรงนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดละอองฝอยละเอียดมากที่สุดนะครับ แล้วก็ หัวพ่นจะต้องงอขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้เกิดการพ่น ที่ เกิดการพุ่งมาจากด้านล่างเข้าใต้ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝอยต้องอมีความละเอียด แบบนี้นะครับ ก็ทำการพ่นได้เลยครับ ก็ สาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ